เราจะปฏิบัติธรรมเพื่อความบริสุทธิ์บริบูรณ์ แห่งชีวิตของเรา ไม่ใช่ เพื่อความอยากเด่นอยากดังหรือต้องการให้ใครมายกย่องสรรเสริญ หรือปรารถนาลาภสักการะ แต่เรามุ่งปฏิบัติธรรมเพื่อทำความบริสุทธิ์ของเราให้มันยิ่งขึ้นไปจิตยิ่งสะอาดยิ่งบริสุทธิ์ เราก็จะยิ่งมีความสุขมาก จะยิ่งมีปัญญาบริสุทธิ์เพิ่มขึ้น รู้เห็นอะไรไปตามความเป็นจริง จะทำให้เราดำเนินชีวิตได้ถูกต้อง สมบูรณ์ มีความสุขตลอดเส้นทางในระหว่างที่มีชีวิตอยู่ จนกระทั่ง ถึงวันสุดท้ายของชีวิตก็ยังมีความสุข แม้จะเป็น คนป่วยที่อยู่บนเตียงก็ตามแต่ก็จะป่วยอย่างสง่าองอาจ สง่างาม เป็นคนป่วยแต่ร่างกายเท่านั้น ป่วยแต่เพียงร่างกาย แต่จิตใจในองอาจสูงส่งมีความสุข อยู่ในบุญกุศล อยู่ในธรรม